สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ ผู้บ่าวย่อยแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาคือเก่าครับผมช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดงาน สิมาอัปเดตอัปเดตเรื่องงานเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเชื่อมเชื่อมเพจให้เบิ่งครับผม ไปเฮ็ดงานก็สิแล้วแล้วครับผมเฮ็ดสองมื้อเฮ็ดสองคนกับเมียเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามานี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อ อ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเนาะครับเนาะ พอดีที่มาได้เบิ่งว่า ไปทอดใจแล้วครับผม การเฮ็ดงานผมผมเฮ็ดอยู่สองมื้อเฮ็ดสองคนกับเมียเด้เฮ็ดสองมื้อก็ ราคาเชื่อมแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอันนี้เดี๋ยวผมสิถ่าย ถ่ายวิธีการเชื่อมเพจให้เบิ่งก่อนครับผมเนี่ย ไล่เก็บ ตีนเพจ ว่าแม่นี่ดีบ่เฮ็ดสองคนกับเมียสองคน คือเฮ็ด เร็วเร็วแท้เนาะครับเนาะ เฮ็ดสองคนนี่ดีนะครับเด้ เฮ็ดสองคนกับเมีย เดี๋ยว ใส่อุปกรณ์ป้องกันครับผมอุปกรณ์ป้องกันก่อนเดี๋ยวผมเชื่อมนี้แล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายหลังคาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าไปฮอดไสแล้วแม่นอีหลีบ่ การเชื่อมเพจเนี่ยก็ต้องเหล็กตัวนี้เหล็กเสานี่มันบาง ก็ต้องเอาเชื่อมเชื่อมจากหนาไปหาบางครับผม ที่การเชื่อม แล้วนี้ก็ให้เบิ่ง ที่เวลาเชื่อมเสร็จแล้วมันสิเป็นจั่งใด เรียบร้อย เชื่อมเพจเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ สิ ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับเป็นเกล็ดปลาเลย นี่ครับผมเนี่ย ฝีมือกะ พอไปได้อยู่เนาะครับเนาะ หลังคากะแล้วแล้วมื้อเช้านี่ ได้ถ่ายเบิ่ง นี่ครับผมเฮ็ดสองมื้อ เฮ็ดงานสองมื้อ เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานวันที่สี่เมื่อวานตั้งเสาแล้วก็ เฮ็ดเลยสองมื้อ ขึ้นเรียบร้อยหามุง ติดเชิงทรายแล้วก็มุง นี่ครับผม เฮ็ดสองคนเนี่ยเนี่ยเฮ็ดสองคนกับเมีย บ่ได้จ้างไผอันนี้ บ่ได้รับจ้างเนาะครับเนาะอันนี้เป็นบ้านของเจ้าของเนาะครับ บ้านของเจ้าของก็เลยเฮ็ดเอง บ่ได้จ้างช่าง เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ